บิ๊กซีอุดรธานี ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บิ๊กซีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำนากายเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงคำบ่ได้มาคนเดียวอีกได้พี่น้อง อ่ามาเลาะบิ๊กซีอ่ามากับสาวลาวนี่จ๊ะเอ๋
สวัสดี มาเลาะบิ๊กซีอยู่ที่อุดรแม่นเนาะ
สาว สาวขมวนเมืองลาว ติดก้นตะลอยตะลอยนี่มีแนวแหละนี่
แม่นวันนี้ไอเตียงจ่ายไอเตียงว่าสิจ่าย <laughs> เราเลยต้องติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาหา
คนไอเตียง
เดี๋ยวเฮาหาอีกสองสองคนก่อนไปสละเพิ่นไปสละ
เนาะแยกเดียวบ่ส่ำใดเนาะ
อ่าหลังจากที่พวกเราออกมาจากคำชะโนดเนาะพวกเราก็จะมาตากแอร์เย็นๆอยู่ที่บิ๊กซีอุดรธานี
หากันบ่เห็นเลย แม่นหากินข้าวหาหยังเนาะ เลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกิน
ไปใส่ละหาดูตาดีฮะ
นะคะอยู่โซนพุ่นบ่
อืมไปเดี๋ยวเลาะหา
อยู่โซน เค เอฟ ซี ไปจ้ะ
เลาะเลาะหาอ่าผู้ไทยดำแล้วก็โอ้
นี่นี่นี่เขาเบิ่งโทรศัพท์ไป
โอ้เพิ่นเลือกโทรศัพท์ให้วิถีลาว
แม่นแม่น
A ห้าห้า
A ห้าห้า
สบายดี
ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค
A ห้าห้า
กันน้ำกันฝุ่นอ่า
อัลต้ายี่สิบสี่เลย
เนาะ
โอ้หกหมื่น
อ่าหกหมื่นเลย
ไอเตียงไอเตียงโชคช่วยสามหมื่น
ได้
อืม
รับรับผ่อนรับผ่อนแบบเครดิตก็ได้จ่ายเดือนละสองพัน
ผ่อนยังไง
ได้เนาะ
มือถือ
ผ่อนได้ยี่บ่
งามเนาะ
โอ้ซัมซุงไฟแนนซ์
อ่าไฟ ไฟ
เป็นยังเลือกเนาะ
เข้าไฟแนนซ์
มันต้องไปเข้าไฟแนนซ์บ่
S ยี่สิบสี่
อ๋อเขาต้องใช้บัตรเครดิตเหรอ
เป็นบัตรประชาชนค่ะ
อ๋อซัมซุงไฟแนนซ์
พี่แขกออกออกไฟแนนซ์ให้ก่อน
เออโอ้โอ้โอ้
ออกให้หน่อยเดี๋ยวน้องจ่าย
เครดิตเข้าบดีเออ
<laughs>
มันมันต้องเช็คตามเครดิตมันบ่
ใช่ค่ะตามบัตรประชาชน
อ๋อตามบัตรประชาชนเบิ่งเครดิตเข้า
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับเครดิตอะค่ะลูกค้าว่า
อ๋อจะได้เพิ่มเงินเป็นบ่
แบบวางดาวเท่าไหร่
อย่างเช่นสามหมื่นอย่างเงี้ยเออเครดิตกูเพิ่มเงินเพิ่มเงินสองหมื่นแปด <laughs> เครดิตดีมากโอ้
มาเลือกเลือกโทรศัพท์ให้
โอ้เป็นประชาชนเนาะอันนี้โอ้
เลือกโทรศัพท์ให้บอตุก
ได้ได้เนาะ ก็ต้องอยู่สกลนี่แล้วอยู่อำเภอบ้านม่วง
ตัว อ๋อตัวนี้อ่า Galaxy S ยี่สิบสาม
อำเภออำเภอใกล้เคียงกันบ่
เดี๋ยวพาบอตุกเลาะเบิ่งพี่น้องนี่น้องตุ๊กไอแนะนำเลยนี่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  Samsung Ultra ยี่สิบสี่โอ้ย
อยากได้แห้งเลยรุ่นนี้เนาะ
แบบความอันนี้แรมสิบสองหมดเลย
อื
มันมันมันท็อปขึ้นมา
ม
คือไอไอก็ยังอันเสียดายอยู่เสียดายที่ได้เศร้าสามอ่ะได้เศร้าสามไปแบบของอย่างสุดยอดเลยนะอันนี้เพิ่นว่าตัวหกหมื่นสองนี่นะ
ได้เนาะ หกหมื่นสอง
หนึ่งเทราไบต์
ความจุ
ความจำเฮาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจักกิกอะนะ
อ่า
พันกิกบ่หรือว่าจังใดเฮาเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ความความความจุมันนี่เนาะถือว่าสุดๆเลย
หนึ่งเทราไบต์ ความจุ แต่ว่าความไวแรมสิบสองนี่ถือว่าเฮา render คลิป
อ่า
ไหลจวด
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลย
อยากได้ดิไม้มือสั่นนะผู้ชมเนาะได้แห้ง
คัน turn ได้นี่อยาก turn นี่นะเอ๊ะอยาก turn อยู่
ใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ของของเฮาของเฮาสาม
อันนี้สามได้นี่นะ
สาม
ของอาพีด้วย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวท็อปสามห้าหมื่นกว่า
เบื้องของตัวท็อปของบ้านตุ๊กนี่ Oppo เอ เก้าสาม ตั้งแต่ยุคแรกยุคแรกที่เฮ็ดคลิปเลยนะผู้ชม
เว้ยของไอของไอก็ยังอันรี
ยุคแรกยังยังอยู่ ยัง
Oppo Reno ยังอยู่อยู่ Reno
ยังมีอยู่ยังใช้ทุกมื้อนี้ปัจจุบันยังใช้ตัวนี้คือเก่าเลยแต่ว่าหลายปีผ่านไปแล้วจะ
นี่
อยากเปลี่ยนอีตน
นี่ก็ Oppo เหมือนกันนี่
อีตน
ตระกูล Oppo อันนี้แหละของของที่พวกเราอ่าของที่พวกเราใช้ในเมื่อก่อนแม่น
ไอ้น้องกัน ถ่ายคลิป ปัจจุบันเลยเหรอเนี่ย
อ่า
ปัจจุบันนี้ยังใช้ตัดต่อคลิปนั้นนี่อยู่พกพาง่าย
สุดยอดละ พกพาสะดวก
แต่ว่ามาเบิ่งไว้อันนี้เนาะขอมกขอบใจไอ้เตียงเพิ่นที่แนะนำอ่าสิ่งของดีๆ
เบิ่งไว้อ่ะ อยากให้ใช้อยากให้ใช้
อ่าคืออย่างอ่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra นี่
เอส สี่ Ultra สุดยอดละ
ถือว่านั่งคิดนอนคิดนั่งบ่หลับนอนบ่หลับอยากได้รุ่นนี้นะ
อยากได้แฮง
ถือว่าไอพี่เพิ่นแนะนำมาถือว่าขอมกขอบใจหลายๆตัวนี้เนาะ
ไอ้ก็ยังเสียดายอยู่
อ๋ออย่าอย่าเบิ่งดนหลายบ่มีเงิน
ที่บ่ได้ บ่ดึงดูดกดกดแรงดึงดูดอ่าอดใจอดใจ
ไหนลูกพี่
อันนี้ L L L เลย L เลย L ลูกพี่เราเลย
หือ
ช่วยนะ
สวยหยัง
กระเทินกระเทินได้สร้างพวกเฮามาแล้วก็สร้างสร้างต่ออีกแน
เออสร้างตั่วเองแหน่
Ultra สี่นี่ลูกพี่
โอ้ยบ่ได้มีเครดิตก็บ่ดีเบิ่งนี่เครดิตบ่ดีเลย
อัลตร้าอัลตร้า
<laughs> เป็นจังได๋จะบ่ดี
นี่ก็บ่ผ่าน
เอาพี่น้องก็เลือกเลือกไว้เนาะก็นี่ตุ๊กตัวตัวนี้ก็ความแบบว่า Reno สิบเอ็ดนี่นะ
ดีเนาะ
อันนี้ก็แบบสุดยอดเลย
ดีเนาะ ดีเนาะไอ้
อันนี้ก็แรมสิบสองไอ้ว่าสิซื้อให้เมียอยู่อ๋อ เก้าพัน ก็ถูกกว่าอยู่ลาวเอ้ยอยู่ลาวเจ็ดล้านกว่า
เก้าพัน ถือ อันนี้ได้
เจ็ดล้านห้าเออ
เจ็ดล้านห้า
เจ็ดล้านห้ามันก็หมื่นหมื่นปลายน้อยๆแหละ
หมื่นกว่าบาท หมื่นปลายกว่าบาทน้อยๆ
อันนี้ซ้ำซ้ำหมื่นหนึ่ง
ของตัวนี้ แม่ราคามาซื้อชีวิตเนี่ย
อืม
ประมาณเจ็ดล้าน
แม่น
อยู่บ้านห้าเจ็ดล้านห้าแต่ว่ากำไรกำไรห้าแสนกีบพี่คือว่าเหมาะเหมาะบ่เบาเนาะ
เจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้า ลองเบิ่งกล้องไหมเข้าเข้าเข้ากล้องเบิ่งไหมคักคือกัน
โอ้
คักคือกันเข้ากล้องวิดีโอย่างแบบแล่นถ่ายได้เลยนะแล่นถ่ายได้เลยนะ
โอ้ แจ๋วกันเนี่ยเนาะ
เออ
โอ
แล่นแล่นถ่ายได้เลยตัวนี้ก็ได้
้ อ่ะแจ๋ว
แต่ว่าตัวโซ่ตัวโซ่นี่น่าจะแรมแปดนะ
อ่ะ
มันมีแรมสิบสองนำ
ครับเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพวกเราก็ได้แต่ดำๆมองๆสะก่อนเนาะ
เบิ่งไปสิล่ะ
หวังว่าเราเราคงมีโอกาส
มีโอกาสได้
เฮ้ยอันนี้สาวอันนี้จะสิเอาตัวใดเอาเลยลูกพี่เขาลูกลูกพี่เขาอันกระเทินสร้างเข้ามาแล้วก็ต้องสร้างให้มันถึงที่สุดไหมอืมอ่า
เอากับผ้าตุกย่างเบิ่งหันเบิ่งนี้เบิ่งร้านเบิ่งแต่ละรุ่นยี่ห้อเพื่อเพิ่นสิอยากได้ตัวอื่นแท็บเล็ตบ่
แม่นแม่นแม่น ไปตัดต่อโอ้แท็บเล็ตดีเลย
โอ ที จี
อ่ะพี่น้องทีมงานเขาก็มาเลือกเบิ่งอุปกรณ์พี่น้องเอ้ยก็
มันสมมุติ
หลายอย่างละที่พวกเราอยากเสริมทับเนาะก็ต้องอดอดใจไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องมีกินมีจ่ายแม่นบ่
เช็ค
เก้าแม่นแหละ
การการทำมันก็มีกินมีจ่ายครอบครัวเราแด่เนาะ
แม่นแหละเราสิเททุ่มเทใส่
เออเพื่อครอบครัวเราแด่เราก็ต้องเบิ่งฐานะเรานำ
ทุ่มเทใส่แต่อันเดียวนี่ก็บ่ได้
อืม แม่นแม่นแม่น
แท็บเล็ตมัน
อยากได้ตัวนี้อ่ะหูฟังเนี่ยหูฟังเนี่ยอยากได้ดิ
อะไรนะราคานี่แตะบ่ได้แล้วบ่
เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่อันนี้
บ่ได้ติดราคา
เบิ่งดู
โปร
อันนี้มีหยังอันนี้
ก็ได้
ฟิล์มมันบ่นี่
เอาสมมุติเป็นเอ
ฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มอ่าหลังจากเบ้าตุกวิถีลาวเพิ่นไปเลือกโทรศัพท์เพิ่นว่าอยู่ในใจละเพิ่นว่าเราไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเฮาหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่งนำบ่
ตัวนี้มี
ไก่
หมู
บ่มีหมูเนาะ
คือมื้อนี้เนาะบ่มีหมูอาหาร
ไก่ต้มข้าวมันไก่
นี่ตุกเอาตัวโซ่ให้เลยบ่นี่นี่มันจะตามนี้
บ่มันมักไก่มักหมู
ไปหามึงอีกก็ได้ไอ้อยากสดน้ำเดี๋ยวนี้
นี่หมูข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูก็ได้เลยตุกข้าวขาหมูสองข้าวขาหมูสอง
สองครับ
เออไอ้ก็เอาเอานำกันเลย
สองครับ
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนพี่น้อง
กินข้าวก่อน
เอเห็นบ่เฮาเฮาแลกคูปอง <laughs> แลกคูปองซะก่อน
อยู่ในร้านค้าเป็นอันนี้มัน
แล้วจึง แม่นแม่นแม่นเขาเจ้าจะเอาเข้าระบบเขาเจ้าจะเอาเข้าระบบจนหมด
นะ เดี๋ยวให้
เดี๋ยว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 ไอ้ยอก็ได้เอาซ่อมเอาอยู่พุ่นเดี๋ยว
ซ่อนจะอยู่ตรงเสานะคะ
ครับผมน้ำจิ้มด้วยตุ๊กตุ๊กเอาน้ำจิ้มมาอย่างตักนี่ก่อนตักเอง
ทุกคนมาครั้งแรกก็บ่ได้รู้หยังเลยเลย
อ่าตักเองอ่าเอาตัวใดเอาจักอันแล้วก็ตักใส่เลย
น้ำจิ้ม
ไอ้มาทบิดก็ได้ละน้อยบอกบัวซันก็แม่นงมนั่นแหละไปแลกคูปองกับบ่เป็นเลย
บ่ฮู้สิแลกเนาะ
เออโอเคน้ำซุป
บอกว่ารองเท้าสวยขายต่อสองพันก็ไม่เอา
น้ำซุปด้วย
ใช้น้ำซุป
รับอะไรดีคะสั่งได้นะคะ
บ่มีในน้ำซุปเลยบ่มี
ชวบนี่ <laughs> โอ้แถมไข่นี่เฮาถามเพิ่นได้เนาะเพิ่นจะเอาให้เนาะอันนี้คือข้าวขาหมูเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวขา
อ่า
มาเด้อ
เป็นยังไงประสบการณ์ครั้งแรก
ก็คือว่ายังย้านๆกลัวๆอยู่เนื่องจากว่าบ่บ่เคยมา
เฮาเฮาเฮาบ่คุ้นเนาะ
บ่เคยบ่เคยมาเจอคนอยู่หลากหลายจังซี่เทื่อส่วนหลายเขาเจ้าใช้บัตรใช้หยังรูดเอาไปแลกเงินเป็นอ่าเป็นบัตรเนาะ
เฮาบ่คุ้น กับการมากินข้าว เออ แม่น
เป็นบัตรแล้วเรา
เฮาเฮาไปซื้อคูปองเฮาไปซื้อ
คูปอง แต่ละจุดเราต้องได้ใช้บัตรหมดบัตรรูดหรือว่าคูปอง
จ่ายเงินบ่อนเดียว
จ่ายเงินบ่เดียวเลย
ว่าซั่นซะ จ่ายจ่ายจ่ายเงินบ่อนเดียวเลยจังคือว่าเบิดร้านนี่ไปจ่ายเงินอยู่เคาน์เตอร์จุดเดียวเอาบัตรไปรูดเอาแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น นั่นแหละ
แล้วก็
เฮ็ดให้เราบ่คุ้นเคย
เออ
คือข้อยนี่ข้อยมาครั้งแรก
แม่นแม่นแม่นแล้วก็อันนี้ก็ต้องได้ถามเอาพี่น้องอ่าคือกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่บิ๊กซี
เราบ่รู้เดะ มาเด้อพี่น้องเด้อเราทุกอย่างให้ครับ
ถ้าถ้าลูกค้าบ่ถามเพิ่นก็สิบ่ให้พี่น้องเอ้ยเอากินข้าวกันเนาะมาพี่น้องเดี๋ยวเราขอโตรับประทานอาหารข้าวเที่ยงก่อนเนาะก่อนเราจะไปเซตต่อเดี๋ยวติดตามนำกัน
คนละ
คือกันนั่นแหละ
โอ้จัดเลยบ่นี่ฮะจัดให้น้องไว้เลยตินี่
น้องซื้อเอง
ฮะ
ซื้อเอง
ซื้ออย่ามาตัวอย่ามาตัว
ซื้อเองซื้อเอง
เอฟ ซี ซื้อซื้อราคาเท่าไหร่ให้น้องเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ถามเขาเบิ่ง
ฮะ
เขาใช้เครดิตให้ผ่อนให้ซื้ออืมที่เหลือเรากับบริหารเอา
อ๋อถ้าจ่ายบ่ทันก็อายจ่ายก่อน
อืมได้บ่ทันเขาก็ตัดบ่ได้แล้ว
อ่ะก็จ่ายก่อน
มันก็ตามเขาคือเก่าล่ะ
อ่านี่นี่พอเฮาพอเฮากินแล้วพี่น้องเอ้ยยังน้องปรารถนาเอ้ามาแล้วมาแววมาแววสร้างหยังน้องสร้างหยัง
เอ้ยมันต้องต้องรับ ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบ
ข้าวขาหมู
เอ้ยกินคือกันอันได้เอาน้ำซุปบ่
น้ำซุป
น้ำซุปต้องขอได้
อ๋อ
น้ำซุปต้องขอ
บอก
ถ้าถ้าบ่ขอคือบ่ได้น้ำซุป
อืมเดี๋ยวไปจริงขอ
อ่า
โคตรโคตรแล้วเนาะ
ต้องต้องได้ขอต้องได้ขอเอาบ่ซั้นนั่นถ้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าลูกค้าอยากหรือบ่อยากน้ำซุปหั้นนะโอ้อันนี้ของใหม่พี่น้องนี่นี่นี่ได้ล้างแรงล้างเด้อล้างเด้อเออเออเออ
เดี๋ยวสีเอาอันอันอันนั้นมาเซ็ตมองนี้แล้วก็ล้าง
มันบ่แม่นแนวนั้น มันบ่แม่น
แรมสิบสองโอเคอยู่
แรมสิบสองนี่
อู้แรม อู้แรมสิบสองซ้ำโทรศัพท์อ้ายเลยอันโทรศัพท์อ้ายก็แรมสิบสองมันขึ้นกับเฮาอัปเอาเองแรมก็ได้เนาะ
นะ
เฮาอัปเป็นแรมสามสิบห้าก็ได้ได้บ่
เอาตีไปซื้อใหม่มัน
<laughs> บ่เคยเห็นเนาะแรมสามสิบห้าเนาะแรมสิบสองนี่ยันสูงแล้วเนาะ
มีสิ
โอ้ยผ่อนดอกไปซื้อสดรถตุ๊กผ่อนเนาะมันเสียดอกเบี้ยตั้งหลาย
อ่า
แถมแถมแถมห้ามจ่ายจ่ายอันหกเดือนก็บ่ได้บังคับบังคับเต็ม
ได้จังเดือนเนี่ย
อ่า ถือว่าทอกเทบัดเดียวบ่ได้แม่นบ่
ก็ เทียบไปเดียวก็ได้แต่เขาคิดดอกครบหมดละคิดดอกอันเต็มเต็มปี
อ๋อ เราก็จ่ายเทื่อเดือนเนาะเว้ยโอ้ยได้โทรศัพท์ใหม่น้องสาวข้อย
อืม
เบิ่งมาเยิงมาแยงแล้ว
เพิ่นน่ะเอ้าให้ให้เพิ่นให้เพิ่นอันน่ะดีมกดีใจของเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
ติดอาวุธ อืม
ผู้กินก็กินไป
น้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรง
อันนี้ก็น้ำพักน้ำแรงนะนี่
ดีแล้วที่
สมัยตอนมหก
อืม
สมัยตอนมห้าฉันเข้ามหก
ขายเลขเอา
รู้บอกอันนี้เขาเห็นอย่างจึงใด
โอ้ยขายข้าว
เขาซื้อเลย
ขายข้าว
เขาซื้อหวยถึงได้เป็นหมื่น
เรื่องหวย โอ้
เขาถือเขาถือหวยประมาณห้าล้านได้หมื่นหนึ่งได้หมื่น
โอ้ เอ่อต้นต้นกำเนิดที่จะมาขายเลขเนี่ยคือถึกเลขซะก่อน
เออ แม่
<laughs> บัดนี้ซื้อ
ดีใจแฮงเพราะว่าเงินตัวเองซื้อ
แล้วซื้อต่อๆเอ่อซื้อต่อๆมาแล้วแล้วมันก็บ่ถูกก็เลยขายเองซะ
ก็เลยขายเลยน้ำพักน้ำแรง
เอาฝากติดตามนะพี่น้องน้องปรารถนาอ่า
ฝากติดตามหน่อยเด้ อทุกคน
ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์
ครับผม
แล้วก็บ่าวตุ๊กติ๊กวิถีลาว
ได้ซื้อใหม่เลย
เอฟ ซี คอมเมนต์ตุ๊กติ๊กได้
แล้วแล้วบ่มีไผสิฮ้องว่าจังไดบัดนี้
ไอ้อันนั้นนะ ที่เราขับวิบากสีชมพูอ่ะใส่ใส่กีสติงย่ำแล้วลูกโอ้เขาจะเสียวแทนยัน
ตุ๊ก
จำ
กินยันใส่กีกีสติงคาด
คันมีคนเปลี่ยนเสื้อให้เทื่อหนึ่งนะกลายเป็นฮ้องทุกทิกเลยแบบนี้
มันยืดคาดกวด
ได้ซื้อใหม่แล้ว
เอฟ ซี ตั้งคอมเมนต์ได้ดีได้บ่าวตุ๊กติ๊กเนาะ
ไอเตียงเลยค่ะ
น้องตุ๋ม
น้องสุมกับไอตุ๊กติ๊ก
ตุ๋มติ๋ม
อ่า
พี่
ครับผม
บาทหนึ่งมีกี่สตางค์
บาทหนึ่งแล้วครับถ้าพูดถึงหลักการจริงๆนะเขาไม่ค่อยใช้กัน
อืม
ถามว่าบาทหนึ่งมีกี่สตางค์ เนี่ย
เฮ้ยไปค้นเน็ตได้หยังโอ้
ก็หนึ่งบาทนะครับมียี่สิบห้าสตางค์
อ๋อ
เอ ไอ ครับ
ยายช่วยได้
เอ ไอ ช่วยตลอดทุกคน
แม่นบ่
อ่ะอ่ะมาเดินมากินข้าวกัน
เอาท่านผู้ชมคอมเมนต์เบิ่งเนาะหนึ่งบาทมีกี่สตางค์อ่ะคอมเมนต์ให้บ่าวเตียงคำแด้
ยี่สิบห้าสตางค์
หนึ่งบาทผู้ไทยดำพูดว่ามียี่สิบห้าสตางค์อ่าให้ให้ เอฟ ซีให้
โอ้ผมแม่น
ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า
ผมไม่ยี่สิบห้าตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
ฮะ
เจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ย
แม่น
อ๋อ
ผู้ไทยดำว่าเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่เท่ากับหนึ่งบาทอ่า
โอ้ตายตายตายเอ ไอ มันบอกผิดแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่า
นี่ เอ ไอ มันบอกว่าหนึ่งบาทมียี่สิบห้าสตางค์
อ่า
หนึ่งสลึงมีค่าเท่ากับยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งบาทก็มีค่าเท่ากับยี่สิบห้าสตางค์แมนอยู่อ่ะ เอ ไอ อันนี้เอ
<laughs>
ไอ มันบอกนะหนึ่งบาทเท่ากับกี่สตางค์เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เงินสตางค์กันแต่แต่พอรู้อยู่
เออพอรู้อยู่มีมีเท่าไหร่
นะครับหนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งบาทนี้มีหนึ่งร้อยสตางค์นะครับ
<laughs>
หนึ่งบาทมีหนึ่งร้อยสตางค์เงินสตางค์
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าพี่แขกผู้ไทยดำพูดถูกไหมหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่ง หนึ่งร้อยสตางค์
เจ็ดสิบห้าสตางค์
ไม่ใช่หนึ่งร้อยสตางค์
เอาคอมเมนต์มาพี่น้องคอมเมนต์มาให้บ่าวเตียง
หนึ่งบาทมีเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์เออ
พูดได้ เอ ไอ บอกว่านี่
เอ ไอ เหมือนเดิมครับ
คือบ่คือบ่ส่องหาความรู้ใส่ตัวเองเนี่ย
ใช่ใช่ ผมลืมผมไม่ได้ใช้เลยงงอ่ะสลึงเงินสลึงอีกมีสลึงอีก
มีสลึงอีก
เออสลึงอีก
อันอันจักสลึงเท่ากับหนึ่งสตางค์
โอ้ยอย่าถามหรอก
<laughs> มี เอฟ ซี แนะนำมาว่าที่เงินเงินบาทบ่บ่บ่เฟ้อแฮงนะเพราะว่ามันมีหลายบ่อนแวะเพิ่นเนาะ
อืม
กว่ากว่าจะมาถึงสตางค์ก็มีสลึง
อืม
สลึงแล้วยังมาแวะใส่สตางค์
นะ
จากสตางค์ยังจังมาแวะใส่บาทจังซี่นะมันก็เลยหลายช่องทางไปเฮ็ดให้เงินบ่เฟ้อเพิ่นว่าอันนี้ก็คอมเมนต์เบิ่งพี่น้องว่า
แต่
อ่าเขาเอิ้นว่าแม่นหยังก็อ่าจักเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าจั่งใดนะว่าความความคิดลักษณะแบบซี้นี่มันมันก็ใกล้เคียงกันบ่หรือว่าจั่งใด
แมนอยู่ แต่การไซส์อีหลีการพกพาอีหลีนี่เงินสตางค์นี่แทบจะบ่มีค้าสำหรับเฮาแต่มันเสื่อมมีค้าครับร้านมินิมาร์ทใหญ่ๆเซเว่นจังซี่
อ่ะ มีทอน
มีทอดเขาคิด
เหรียญเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
เพราะว่าเขาเขาซื้อปริมาณหลายเขาบวกแค่ยี่สิบห้าตังค์แค่นี้เขาก็ได้เงินหลาย
อืม อ๋อ มันจำนวนหลายเนาะ
แต่ทำเฮาบางเทื่อก็โอ๊ยโยนเล่นยี่สิบห้าตังค์โอ๊ยบ่ได้ใช้เอามาทอดมาหยังอ่ะเออ
ตั้งตั้งร้อยสตางค์จังได้บาทหนึ่งเนาะ
อืม
เออเอาเอาก็ลองคอมเมนต์เบิ่งพี่น้องทางด้านเศรษฐศาสตร์เนาะ
ฮะโอนเออ
อันนี้คือเศรษฐศาสตร์ทางด้านการเงิน
หลักหลักการใช้จ่าย
ก็บ่ฮู้ว่า หลักการเศรษฐศาสตร์ตัวนี้
เออ
มีผลมีผลต่ออ่าอัตราเงินเฟ้อหรือบ่ผู้ที่เชี่ยวชาญก็คอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้กันเนาะพี่น้อง ไปบ้านนี้บ่ลืมหยังแล้วบ่เออยังอันนี้โอเคกะหันปะนี่ไปโอ้สลองน้องปรารถนาได้ได้โทรศัพท์ใหม่ไปพี่น้องบัดนี้ออกออกจากห้างนี้ไปเนาะออกจากห้างบิ๊กซีเดี๋ยวพี่แขกเพิ่นสิพาไปใส่ต่อแล้วเราจะได้เจอไผอีกเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีไผแด่มาเจอเรานะร้อนร้อนร้อนจังเลย
ว้าย
เร็วๆดิ
เห็นว่า
เร็วหน่อยเร็วหน่อยอึ๊บอ๋อพาพวกเราไปใส่ต่อลูกพี่
มือตัว
มือบ่
มือเร็วไปที่เลย
ไป ไปเบิ่งอันนั้นเนาะ
นะ
ไปตุกติ๊กอันนี้
ไปทางเลย
ว้าได้ซื้อใหม่แล้ว เอฟ ซี คอมเมนต์ตุกติ๊กเลยโอ้อ่านมื้อแรงเดี๋ยวสลองสลองโทรศัพท์ใหม่น้องปรารถนา
ไม่
มีบอลกินเบียร์ฟรีบ่แมลง
ยังวะฮะ
ฮะ
เอออืม
ทีมงานพวกเราทีมงานใหญ่
อืม